สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขูสุกลเบิร์ตสุหมงสุบอนมาพบมาพาะกันคือเก่าอยู่ที่สองบาไซเมื่อน,นี้เบาวไซออกมาหน้าอีกแล้วมาไมา่เถาเพกันมาบปสบายเลยจะไปามาเยี่ยมมายามเพื่อนนี่แหละเอากำลังหัวหน้าเพื่อนบปสบายเพื่อนเจ็บปวดอ่แดดอีกแล้วอืมมาถามเป็นอนเป็นกังไดน้นอนนอนขมนอนนี่เลยนะ เออบ่สบายนอนคดกระจอดนี่นอนรับอยู่บ่มาอคลนนี่ย<ะ>ังไงกินแล้วบ่เขานะ,ะกินกันยัง อ้าวพี่เองทำก็กินเขาแล้วบอกก,กินแล้วฮะจีกับยังลงอีกแหละผม <c oughs> เมงอยากเขาอยู่ปจักคือว <c oughs> ่าลงเ้็กๆเพิ่นก็นอนเพิ่นหนาว <c oughs> ดูสบายนักในในหัวแล้วเนาะพ <c oughs> ิ่นักในหัวดูสบายอาบอยู่บ่านน้ำ น้ำก็บบริอาบพี่น้องเพินอาบเพินหนาวเพินนาบอะไรแล้วผผินสบายเนาะอาบผู้ที่ไข่ขึ้นกว่าเก่าเมื่อกี้เหนลุกนั่งอยู่ตอนมานั่ล,ล่วเ,ลลวเดียนยัลนลุกน่เล่นั่เล่นลุนั่งแล่นนัุกนศ่เลลี่งล่น่เนนะ่าเลนเริ่มเลน่บเไขน่งเนา่เนี่เล่เ อันตรายกับผ like ู้เฒ่าผู้แก่เนาะกินอันนั้นอันนี้คิดกับใครขึ้นนี่แหละพี่นมาเรารอดแดดผู้นุ่มก็ยังอดอดแดดคือการพากันเยังไะจุดทานดิบบ่ไปทางไหนจะต้องกันรับอยู่บ่อแม่เท้ารับดีนั่นบ่อรับ นั่นก็คือบลากันั้นก็เว้นแลแม่ก็ต้อนเทียมคนแหละมคล้ายใส่วัวเบิรดแ้วล่าโทเมื่อเอาโหมที่ไรทุ่ก็มาเลยจะไปเบิ บาบากใส่ออกมาก่อนมาดุๆุยอะไรก็ันกะเชคุมเต็มจเออตมโจมอาบหนำแล้วมือกันหนึ่งข่าวตี่สักสักใกล้็อาบนำเมือนหนึ่งเป็นเห็ดอ้วนมืนนี่พักพอนมือนีน่อือพักพอนกัะโอ้นี่ขารบวบเด้อ ว่านี่ใครบ,บุกบัดกับเห็ดสาเนี่ห์เห็ดตะเก่ามองจนบาจนเห็ดสาหน้ามองง่ายสักวันเป็นนำ้ำข,อขอ่อย <c oughs> มัดขอยง่ายเพราะถึงนั่นแหละมัดค่อยง่ายราคามันก็ต่างคือดีเดอ้อผู้ขาย <c oughs> เออิดไรจะขึ้นไรจะขึ้นเลยใส่กำไรคือกันเห็ดขอหน่อี่ยว่าะาเจ้าเห็้ไล่ทรงให้ไล่ให้ก็ลแล้ว <c oughs> เห็ดเห็ดขอพอดีนั่นนะ อันนี้ก็ไล่เช่ไหมสีเกขึ้นเท่าไรก็ไรเท่าไรสะราคากับปรับขึ้นนอยนึงโอ้มเมถานอนอยูนอ oh <my> เ,เานา, <c oughs> ทาเะทุบนไปตากแดดพมกเม่าวน์อืมอืมลกอมัดวกท่บ่อเทเบ้าวเลูกไปทันทห่นี่เนาะ <c oughs> เออผ <c oughs> มกม่คนนั่งหมดจ้ะอะไรเนี่ อ้ยไปต่อ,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 อมาเหยี่ยมมาย้ามพันสนุกหมดสัา้าไบหดอดอดตขายแคนี้แล้วบเป็นขายเพิ่นกระไรไม่เท่าจะปีเลยบอกแปดสิบกว่าปีบอกเนะะาะเออแปดสิบปลายปีเลยคุณยายนี่กะยืนเตอร์ได้เพิ่นกะบ่าวไซน์าาหนึ่งเจ้าหอดสี่สิบลูบอ อืมมันเรื <c ười nell y> ่อนกับเศร้ากว่าปีเล้วเศร้าหาดีสิบหาเลยหขาได้โบว์ว่าอหนูอันสี่สิบกันนี่ยาแล้วก็น่าอืตื่นมาสาวเอ็นหน้าจังวัดยังวุ่นว่า ขี่รถมากกับเบาเว่งเว่งเว่งถ่ายตอนขี่มากกับโยบมือก่อนโอ้ยบดีเบามาเลยมนหนักเนาะขี่ผู้เดียวจะยาตี้เฮ้อลมส่งมันมันหนักแล้วมันบ่นมันโปรไซน์ถ่ายรถมันบ่นนัลมส่งขี่ผู้เดียวได้แลงหกสิบก็ยังปวดกระดัยเลย bạn cái nón có tơ cái dép nên, kinh là bò này. Ừ, đấy, à, già nè, à, cả chỉ hà thư gặp một trăm mười tiền, chữ, ship hà อะไรครับหา,บสสบายาหรือที่พกแปดสิบปลายปีอืมสบายดีพี่น้องอืมคือดูเท่เหมือนดูผิดปกติกินยาผิดแก่ผิดกวดบ่เดนีงในิอืมแต่ละมือแต่ละมือกี่พุนเขาดังก็นยังบวปัดเออได้บมน,นไ่ได้ไปเซยหายเรีเลืัเลียงว่บ่ไก็มาเแล้ววสวยยฮะาก ดูได้นี่ใจน้อยสืบวรรณสืบใจน้อยฮานี่เด้อผมได้มีสูงมีแฟนหรือว่ามีผมบอกผมเป่าทนใจก็ติดต่อมาได้เลยนี่เพิ่นโสดได้นี่เออเพิ่นโสดได้นี่เออ่ากระปอกกระปงแต่ละเมื่อแต่ละวินนี่บริท่ากระปอกกระป๋งนี่นนนถือว่าผมมีความมั่นใจในตัวตัวเอง,งเลยนี่น,น,นันนบ่นบอกรับไปเรียงง่วนนี่ก็ยังแต่งตัวสวยแต่งตัวงาม ปจะแกติดต่อมาได้ตะ่ละแกบต่ละแกบมาหาเพื่อนได้เด้อ <c oughs> สายเพื่อนว่างตลอด <c oughs> นะสาวของบักสยเองนี่แล้วเลี้ยงโง่ดูเธอได้แบบนี้ไปทางไหนต่อบุไปบอ,บอกหากบหา,าเขียดเขียดแหงแล้วบอกน,นี่คิดว่าสีสวนกินเลือดพอเลือดแปลง เออเห็ดสุกิดนียเด้อไปใช้ผู้หนึ่งนะไปใช้เลยงวเปิดงวอันนั้นให้แม่บอธมให้แม่บอแหละคนกัตัญญยูคนกัตตาเวทีคนหูบุนคุณคน เออจากความมือน,นี้แม่ปสมบวสบายกัต้มน้ำหอน้ำหอน้ำอุ่นให้แม่กินโอ้จากความสานีแลรูเขวาลูกกตัญญูขวบมีแต่เจริญมีแต่หงเฮือง,งเออไปทางใดกัมีทุกคนหักคนแพง,งเห็ดยังกับขืนเกินให้คนแบบกตัญญูผู้ที่มีพระคุณเออเเอ,อ,อะไรฮะ เออการพนันนี่นนกับผมปันได้แล้วการพนันนี่นนกันจะ <c oughs> เขาก็รวยเบิดบาเบิดเมืองตัวเนาะเดี <c oughs> <c oughs> ย๋ยวเอาวันที่หนึ่งบอกใครได้เด้อวันที่หนึ่งควจะเอาคนนี้เล้วอืมจังบุตรได้ต้องขอร้องอันที่หนึ่งท่านจังบุตรไปเสบารักไปเสบ่าจนันน้ำกัเอานามามใส่เน่เพิ่นบอกเพิ่นกล่าวเพิ่นเล่าให้สฟังเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นซ้อนกันเนาะไปเสบาะเสบ่าไหนกันเอาได้ดีๆนั่นแหละมานำใส่น้ำแหละ จะปล่อยก็ได้มีตััวนน้เออดีแล้วคันแบบนะคือไม่เท่าไม่เท่านี่คือกั้นคุณยายนี่กับผมมักปล่อยมักได้บ่มักจมเนาะอืคนมักทำบุญนี่เออเออแล้วกระปูสัดเออแล้วกระปูนี่เอ้ยจักคว่ลมาดิเกิดมาหนึ่งห้าสิบปีแล้วท่านจะปล่อยให้ได้เ้ยประเก็ดประยามเสียปากเจ้าเนาะ ดูขนาดอย่าล <t ell> ืมไปกวดในเรื uh, ่องไปใหม่นะแถวปลานั่นไลยกับลาทแเดีเออดึงไปอะไรพี่น้องบบบนี้บอกใส่กระสิเดไปห่มคามก่อนไปห่มคลามก็มังจะไปห่มคลามนี่ห่มคามยันแจงสนหน้านี่แหละ นี่กระเตาผัเพื่อนนี่ถากันเห็ดเสาเห็ดม่วงนี่อ้าวจูดม่วานี่คือพากันปิดกันอัดเลยนี่ลูบเตากันลูบรละเอียดลูปกระตุกกระติกจุสิดไต้เจคสอบมาเด็กกำลังพากันอัดอ้าวคือโบาพากันมาอันมายาตัวนี้คอนออกทอนทอนอยู่นี่ ม่ยาเดอ้อเตานี่ควันออกทวนๆนี่นี่นีนี่นี่นนเออชสียอัดมือนี่บ่ได้ฮอดอยูรดอกห,นะหาสอบเนะหาสอบซีสอบนี่แหละก็เห็ดอันใหญ่ไปห่มค้ามก่อนนั่งอยู่มคามก่อนนอนเล่นเล็กๆน,น,น่อยๆสูบบรรยากาศประมาณสามนาทีเดี๋ยวขึ้นมากเนาะ มาหอดหมคามแล้วไปนี้พี่น้องมาเหยียวไม่เท่ามาจอบมาเหยียคุณยายเหมือนจะทายเพิ่นถามเพิ่นเอรอเพือนไรเพิ่นก็กินข้นนาวกับย่างถามบจักเด็บจชื่อลงลงลืมลืมเลแปดสิบปลายปีเลยบางคนกับแปดสิบปลายปีบัทันลุ่มล,มลืมเลยไอเริ่มลงเลย เนแถาบ่าวไซนี่นะเติมลงเร,มเริ่มเริ่มแล้วกินกับว่ามันเกิดกับโบลิกินบุสมบุชากับลันเกิดกับโบเดบูผนบุอจากชื่อมันใดเถาแห้งเติบได้แปดสิบกว่าปีย่งางกับปวดแข้งปวดขายางกับเตเปตปะเเปตปะปวดแข้งปวดขามีแต่นั่งมีแต่นอนบดิสุย่างกับ ธรรมดาเลยปวดแข้งปวดขาอาหยางดูดูหยางแน่ยางลุกหยางบริหารแข้งขาตัวเองก็นำเนาะนั่นก็คือชิคัยแน่นอเนในทมคามจะประมาณสิบไปนาทีส่านาทีกับสิกรับขึ้นเทียงเพราะว่ามือนี่เอื่อยก็พี่ไอ่กับที่ตามนำหลังสิฟากันกินเลือดแป้งเป็ดพี่อ้ายมาแต่คนแหละ มาแต่เห็ดเบียกมาเหยียบมายามตัวโดนมาเือพี่ไอ้ไกันมาได้ททางหนึ่งครับผมไปเบี้ยเก็บพุนเป็นหม,ม่ามวานนี้เพื่อเฉลิแปลงเป็ดสุ่บ่าวไส้กินเอาะไรพี่น้องขอจบคลิเปเพลงชมีเด้อขอมอกขอบใจละลายผู้ดิขามาชมผากกนไหล์กดแชร์กดติดตามส่องบ่าวไสเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เบาวไสในเดอ้อพอกันไหมในคลิปหนาะขอกาวคำว่า,า,าสบายดีบ๊ายบาย